เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสอนถ่ายคลิปทำงานบ้านนะครับ คลิปแบบนี้นะครับสร้างรายได้ได้ และก็สร้างตัวตนได้ในตัว และที่สำคัญยังได้ทำงานบ้านด้วยนะครับ หลายคนนะครับประสบความสำเร็จกับการทำคลิปแบบเนี้ยเยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าบวกการพากย์เสียงหรือบวกอะไรไปเยอะๆนะ ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ว่าฝึกจากการถ่ายคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนว่าถ่ายยังไงนะครับ ลองดูแล้วเอาไปประยุกต์ใช้นะ ใช้คำว่าประยุกต์ใช้นะครับ แล้วทำตามดูนะครับ หยิบโทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วทำตามได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ การถ่ายคลิปเป็นเรื่องง่ายจริง ๆ นะครับ วิธีง่าย ๆนะครับ ก็เริ่มจากการถ่ายเลย ผมจะใช้เป็นกล้องสดนะครับ แล้วก็กดถ่ายยาวนะ เดี๋ยวเราค่อยหยุดได้ ก็ทำงานบ้านปกติครับ คิดว่าเราทำงานปกติแล้วก็เริ่มเก็บของออกจากเฟรมให้หมดนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยตอนจบนะครับ คลิปแบบนี้นะ สร้างรายได้ สร้างแบบว่าตัวตนได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าคนชอบดู พอเราเก็บออกหมดแล้วนะครับ เราก็มากดหยุดนะ นี่หยุดตรงนี้นะ นี่ปึ๊บ stop ตรงนี้ไว้นะครับ คือคลิปเนี่ยยังถ่ายอยู่นะครับ แต่เราหยุดพักไว้นะครับ เราไปฉากต่อไปเลย อันนี้คือจะถอยหลังออกมานะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบว่าฉากที่2นะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ อันนี้คือดูตัวอย่างนะครับ เราก็เริ่มถ่ายเลยนะครับ เราทำอะไรดี เราก็จะเช็ดโต๊ะนะครับ เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำท่าเช็ดโต๊ะ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็กดถ่ายเลยนะครับ รอบนี้จะเป็นการตากผ้านะ ให้นึกแบบนี้นะครับว่างานบ้านนะครับคืออะไรก็ได้ที่เป็นงานบ้าน คลิปแบบนี้นะครับ จะทำให้มียอดขายยังไงนะครับ คือทำให้คนดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยใช้จริงนะครับ เราก็เหมือนแบบว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนาะนี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยคือข้อดีของการทำคลิปแบบนี้นะครับ เหมือนเราใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้คนดูได้ดู คลิปแบบนี้สร้างรายได้ได้ดีมากนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เทคเนี้ยก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับเราอยู่ไกลใช่ไหม ฉากต่อไปนะครับ คือการตากผ้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตเทคนิคผมไหมว่ามันจะเป็นเทคนิคการ zoom in zoom out นะครับคล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันนี้เราก็นี่ตากแบบใกล้ๆให้ดูนะครับ คือมันจะต้องเป็นช็อตที่แบบเปลี่ยนช็อตให้คนดูดูไม่น่าเบื่อนะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะ ฉากต่อไปก็จะเป็นการแบบว่าขยับรถเก็บนั่นเก็บนี่นะครับ ง่ายๆเลยนะ เราก็เดินมาถ้าใครนึกอะไรไม่ออกนะครับ งานบ้านเรานั่นแหละนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะนี่แบบนี้นะครับ เราก็ทำเป็นหยิบอย่างอื่นออกมานะครับ แบบนี้เลย ถ่ายยาวไปเลยนะ ฉากนี้ก็นะครับ พอดีลูกสาวล้างจานก็เราก็กดถ่ายเลยไม่ยากนะ เดี๋ยวเราไปเร่งหรือเพิ่มความเร็วได้นะครับ เนี่ยอันนี้คืออย่างที่บอกไปนะครับ เทคนิคการถ่ายคลิปคือง่ายมากนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวล้างจานไปนะครับ เห็นไหมว่าได้ล้างจานด้วยได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ สร้างตัวตนสร้างรายได้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ให้เขาล้างจานไป เราพอใจช็อตไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคัดเอานะ เราก็เปลี่ยนช็อตนะครับ เป็นถ่ายใกล้มั่งไกลมั่ง อ่ะลองเก็บขยะสิ เออนี่แบบนี้นะครับ มันคือกิจวัตรประจำวันของเราเลยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ถ่ายไปนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้คือบอกเลยว่าคลิปมันจะดูเพลินนะครับลองไปดูคลิปที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะทำให้ดูคร่าวๆนะ
I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come
เห็นไหมครับว่าการถ่ายคลิปไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ่ายง่ายๆนะครับ ถ่ายชีวิตประจำวันเรานะ สร้างตัวตนไปด้วยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยนะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันสอดคล้องกันนะ พอเรามีตัวตนเดี๋ยวก็จะมีรายได้เองนะครับลองฝึกเริ่มตั้งแต่ถ่ายคลิปเลยนะครับ แล้วก็ตัดคลิปนะครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะชินและชำนาญไปเองนะครับ ใครที่แบบชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดใจกดแชร์ได้นะครับ ดูไม่ทันก็บันทึกโพสต์ไว้ มีอะไรคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบกลับให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ